น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
เตรียมโดนแดกเตรียมโดนแดก
ทำไมเด็กเฮียโอมัน
กินอะไรก่อนนะ
ไม่ดูกัปตันกูเลย
กินอะไรก่อนนะ
ให้คนตก
อันนี้ของใครของพี่อ่ะ
กูให้แต่แรงบันดาลใจ
ไม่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 ก็เปลี่ยนช็อตไงเดี๋ยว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 
ไม่ใช่การเสี่ยงโชคจะเป็นยังไงมันก็อยู่ที่มึงเลือก
นี่แหละน้ำจิ้มที่ร้าน
และก็ต้องแลกมาด้วยเลือด
จ๋าจ๋า ไม่ไม่ไม่มันเยอะอยู่ใส่ไปเลยเออ อุ้ยตัวเล็กเหมาะมากเลยอ่ะ กัดกัด
อร่อยไหมคะ
โอ้โห
หวาน
ไม่คาวอ่ะ
อร่อยอร่อย สอง ห้ามยิ้มนะอยู่เฉยห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
อ๋อสดด้วยโอ้
เป็นไง เคี้ยวไปเลย แล้วก็ซดน้ำจิ้มต่อ
ซดน้ำจิ้มเลย
ครับผม
ไม่ต้องหมดแก้วนะเดี๋ยวเมา
เฮ้ย
โอ้ย
กินเลยครับ นี่โปรดิวเซอร์เรามาเองนะฮะ
กินหัว
เอาที่สบายใจเลย